สวัสดีปีใหม่จ้าเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆยายจอยทุกคนนะจ๊ะ ขอให้ทุกคน มีความสุขทุกครอบครัวมีความสุข มีความสุขกันทุกคนทุกครอบครัวนะจ๊ะ ขอให้กิจการ การงาน ราบรื่นร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ยายจอย วัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยายจอยมาอวยพรเพื่อนๆจ้า ดอกไม้ไม่มีพี่น้อง มีต้นน้อยหน่าอยู่หน้าบ้าน ยายจอยเลยเอาน้อยหน่ามาเหน็บหูนี่เป็นนางไม้ มาอวยพรเพื่อนๆนะจ๊ะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน ที่ผีอยู่ข้างหลัง เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจยายจอยนะจ๊ะ ขอให้ทุกคน ทุกครอบครัวมีความสุขมีความ สุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยรวย จ้าร่ำร่ำรวยรวยแล้วก็ มีความสุขมีงานมีเงินเป็นมหาเศรษฐีเป็น เศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะจ้า ยายจอยมาอวยพรให้เพื่อนจ้า เพื่อนที่ ติดตามยายจอยทุกคนเด้อ ใครไม่ติดตามก็รีบติดตามเด้อ จะได้ร่ำร่ำรวยรวยนี่นางไม้นางไม้นางไม้มาอวยพรจ้า ขอให้คนที่ติดตาม YouTube ช่องยายจอยมาแล้วจ้า ทุกคนนะจ๊ะ สาธุสาธุสาธุ ขอให้มีความสุข ความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี มีเงินมีงานเยอะๆอุ้ยดอกไม้จะหล่นใบไม้จะหล่น มีเงินมีงาน กิจการ รุ่งเรืองร่ำรวยนะจ๊ะทุกคนจ้า มีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะจ๊ะ ทุกคนทุกคน ที่มาติดตาม YouTube ช่องยายจอยนะจ๊ะ ตอนนี้ยายจอย ไม่ได้ไปไหนนั่งอยู่ที่บ้าน นั่งอวยพรเพื่อนๆตัวเองไม่ได้ไปไหน ก็ นั่งดูเพื่อนๆเพื่อนๆได้ไปเที่ยวมีความสุขยายจอยก็ดีใจด้วยจ้า ขอให้ทุกคน มีความสุข ครอบครัวมีความสุข กิจการการงานร่ำรวยรุ่งเรือง ทุกคนทุกครอบครัวที่ติดตามยายจอยนะจ๊ะ ขอบพระคุณจ้า รวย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  รวย ตลอดปีนี้แล้วก็ตลอดไปทุกๆปีเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายแค่นี้นะจ๊ะนางไม้มาอวยพรเด้อ รวยรวยร่ำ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 รวยรวยกันเด้อจ้าเพื่อนๆทุกคน หลวงปู่ทวดมาอวยพร บ๊ายบายจ้า